สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานที่ 12 สงขลาจัดการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติครั้งที่ 29 ระดับภาคกลุ่มจังหวัดภาคใต้ 8 สาขาอาชีพเพื่อคัดเลือกตัวแทนแข่งขันระดับประเทศอาเซียนและนานาชาติ ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 12 สงขลา สพร.12 อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา นางสุริยพันธ์ ณ สงขลา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติครั้งที่ 29 ระดับภาค กลุ่มจังหวัดภาคใต้ด้วยวิธีการตัดเหล็กด้วยเครื่องตัดพลาสมา ทั้งนี้สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 12 สงขลาได้เป็นเจ้าภาพรับผิดชอบจัดการแข่งขันใน 8 สาขาอาชีพประกอบด้วย สาขาเทคโนโลยีงานเชื่อม การเขียนแบบวิศวกรรมเครื่องกลด้วยคอมพิวเตอร์ สาขาเครื่องจักรกล CNC เครื่องกัดและเครื่องกลึง สาขามาตรวิทยาด้านมิติ สาขาแมคคาทรอนิกส์ สาขาหุ่นยนต์เคลื่อนที่ และสาขาระบบอัตโนมัติทางอุตสาหกรรม โดยมีเยาวชน นักศึกษา ผู้ที่สนใจเข้าร่วมแข่งขันจำนวนมาก
นางอารีเตชะวันโตผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 12 สงขลานะครับก็กล่าวว่าการจัดการแข่งขันครั้งนี้เป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้แรงงานไทยระดับเยาวชนได้มีโอกาสพัฒนาฝีมือทัดเทียมกับมาตรฐานสากลพร้อมทั้งกระตุ้นให้กำลังแรงงานไทยเกิดความตื่นตัวสนใจที่จะพัฒนาตนเองและ เห็นความสำคัญในการผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาดการค้าทั้งภายในประเทศและต่างประเทศซึ่งเยาวชนที่เข้าร่วมการแข่งขันก็จะได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนในการแข่งขันระดับชาติสู่การเฟ้นหาตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนณประเทศสิงคโปร์และต่อยอดเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติที่จะมีขึ้นนะครับณเมืองเลียงประเทศฝรั่งเศสนอกจากนี้ก็จะมีการแข่งขันแล้วนะครับยังมีการจัดบูธนิทรรศการการสาธิตอาชีพที่โดดเด่นของหน่วยงานในสังกัดกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้และก็จากจังหวัดพัทลุงได้มีการโชว์สินค้าและจำหน่ายภายในงานด้วยครับ
โหเยี่ยมมากเลยถือเป็นความโชคดีของเยาวชนนะคะที่มีความมุ่งมั่นแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนจะได้มาพัฒนาฝีมือตัวเองซึ่งแข่งกับทักษะของตัวเองแข่งฝีมือตัวเองจะได้พัฒนาเพื่อจะก้าวสู่ไปในระดับ สากลต่อไปในส่วนตรงนี้นั้นมันบ่งบอกถึงรายได้ที่เพิ่มขึ้นบ่งบอกถึงความมั่นคงในอาชีพซึ่งสถานประกอบกิจการเองก็ต้องการในส่วนตรงนี้ต้องการช่างที่มีฝีมือนะคะเพื่อที่จะได้ ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพ ในการบริการที่มีคุณภาพด้วยเช่นกันให้กับผู้ รับบริการในส่วนตรงนี้ซึ่งทุกส่วนได้ประโยชน์นะคะ